สวัสดีค่ะพี่น้องพี่น้องพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะมาช่องเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องโอ้ยมื้อนี้บรรยากาศร้อยแปดฤดูคือเก่าแหละพี่น้องค่ะอีนางพาพี่น้องมากินข้าวเช้าตอนบ่ายมื้อนี้อีนางได้เฮ็ดกับข้าวสองอย่างเนาะค่ะเนาะมีผัดกะเพราผัดกะเพราเนื้อหน่อไม้พี่น้องผัดกะเพราเนื้อหน่อไม้แล้วก็แกงส้มเห็นบ่แกงส้มผักสามอย่างมีบักกอ มีมะละกอ มีอ่ากะหล่ำปีแล้วก็ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี่อีนางไปได้มาฟรีมาจากร้านเอเชียพี่น้อง เขาแบบว่ามันบ่ดีแล้ว แล้วอีนางไปเจอจังหวะที่ว่าเขาจะเอาถิ่มอะนะเขาก็เลยบอกว่าเธอเลือกเอาเลยคันเธออยากได้เธอเลือกเอาว่าซั่นพี่น้องอีนางก็เลยไปเลือกมาเนาะค่ะ แล้วก็มี อ่า ทอดมันพี่น้องทอดมันปลาโทสพี่พ่อใหญ่ไปตกปลามาได้นั่นแหละค่ะ แล้วอีนางเฮ็ดทอดมันนั่นล่ะมันยังเหลืออยู่ก็มากินกับ อันนี้เนาะค่ะอีนางพาพี่น้องมากินข้าวค่ะข้าวเช้าเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนมื้อเฮ็ดอาหารไทยพี่น้องเอ้ยจะออกไปก่อไฟเฮ็ดข้างนอกก่อฝนตกค่ะ เดี๋ยวแดดแดดออกสองนาทีฝนตกห้านาทีแดดออกสามนาทีฝนตกครึ่งชั่วโมงพี่น้องอีหลีเด้บรรยากาศช่วงนี้นี่บ่ค่อยดีค่ะจะเข้าหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะนางก็เฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดบ้านพี่น้อง นี่แหละค่ะเหตุผลที่นางบ่อยากอยู่บ้านหลังใหญ่แล้วก็บ่อยากอยู่บ้านสองชั้นสามชั้นเมื่อยกับการทำความสะอาดพี่น้องชั้นชั้นเทิงก็ลงมาชั้นล่างอู้ยมากินข้าวกันค่ะกว่าจะได้กินข้าวอืมครับแกงส้มใส่กุ้งมาเด้อกินข้าวเช้ากับอีนางบักกอซื้อมาก็ได้หน่วยบ่ดีก็เอามาแกงส้มโลดเนาะพี่น้องเนาะอือหือแซ่บอืมผัดกะเพราเนื้อหน่อไม้ดองผัดใส่พริกแห้งแซ่บขนาดพี่น้องอืม พี่น้องเห็นกับข้าวอีนางบ่ แกงส้มก็แซ่บโอ้ยแกงส้มเนี่ยเฮ็ดให้มันออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มตามพี่น้อง แซ่บขนาดกินกับปลาทอดกินกับไข่เจียว กินกับทอดมันก็เข้ากัน ได้ยังกินข้าวกันเนาะจ้ะน้ำส้มน้ำ น้ำแกงส้มอีนางเนี่ยใส่ปลาโทสแหละปลาตัวเดียวกันกับอันนี้ล่ะ ได้มาตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่กินได้เบิดทุกส่วน นี่ยังเหลือเด้เนื้อเนื้อมันยังเหลือเด้อีนางว่าสิเฮ็ดห่อหมกก็โอ้ยมื้อนี้เฮ็ดสองอย่างก็พอละ <laughs> เก็บเนื้อมันไว้เฮ็ดห่อหมกรอบต่อไป อยู่เมืองนอกเมืองนาบ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้อง กับข้าวแค่นี้เอาอันนั้นนิดเอานี่น้อยมาผสมกัน ก็ได้แล้วกับข้าวไทย กับอาหารไทยดัดแปลงไปได้เบิดซุอย่าง บ่ตายตัว อืม แต่ละเดือนครอบครัวอีนางเนี่ย บ่ได้จำกัดเนาะจ้ะว่า ซื้ออาหารซื้อก็ซื้อกับข้าวเดือนละจักบาทเดือนละเท่าใด แต่ว่าบางทีไปเจอของถูกก็ซื้อมา แช่ฟรีซเอาไว้ไปเจอของถูกก็ซื้อมาของลดราคาของแถมก็ซื้อมาแล้วก็แช่ฟรีซเอาไว้จั่งซี้น่ะพี่น้องมันแล้วแต่จังหวะ แต่ว่าเวลาเฮ็ดกินก็เฮ็ดบ่แพงดอกค่ะอันนั้นนิดอันนี้น้อยอันนี้อันนั้นนิดอันนี้น้อยก็มาผสมผสมกันรวมรวมกันมันก็ได้เมนูหนึ่งพี่น้องจั่งประมาณนี้นะ อืมแต่ว่าที่นี่ที่แน่ๆเลยบ้านอีนางก็คือกินของบ่ถิ้ม บ่ค่อยถิ้มของกินเนาะค่ะเนาะเฮ็ดบางครั้งอะอย่างอาหารพ่อใหญ่อาหารฝรั่งนี่เลาเลาจะเฮ็ดเฉพาะมื้อหนึ่งแม่นบ่ เฮ็ดมื้อเฮ็ดมื้อต่อมื้อจะเฮ็ดเฉพาะพอกินแล้วอย่างอีนางเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวไทยเนี่ยบ่ได้เฮ็ดบ่อยเฮ็ดทีก็เฮ็ดหม้อใหญ่พอพอเฮ็ดหม้อใหญ่เสร็จปุ๊บ กินเสร็จปุ๊บ ใส่ซุปเปอร์แวร์ใส่กล่องแช่ฟรีซเอาไว้พอพอพอถึงเวลาเราจะกินเราก็แค่เอาออกมาอุ่นกินกับข้าวแค่นั้นพี่น้อง อืม อย่าไปถิ้มข้าวอะพี่น้องอย่าไปถิ้มข้าวกับข้าวเสียดาย อืมแดดออกอ่ะ ทอดมันก็แซ่บพี่น้องทอดมันบ่คาวเลยปลา เสียดายบ่มีใบบักกูด อืม อร่อยมาก แต่ว่าจะว่า ว่าก็ว่า เฮ็ดอาหารไทยอยู่ในบ้านฝรั่งนี่ สามี ต้องเข้าใจเราอีหลีเดะพี่น้องเพราะว่ากลิ่นมันแรงคักอีหลีเดะ ถึงแม้ว่าจะมีเครื่องดูดเครื่องดูดอากาศก็ช่วยได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ถ้าถามว่าตอนอยู่ตอนที่เราอยู่ไทยนะเวลาเราเฮ็ดกับข้าวเป็นหยังกลิ่นมันคือบ่ค่อยแรงเพราะว่า อยู่ไทยอากาศมันร้อน อากาศมันร้อนแล้วบ้านเมืองบ้านเราแต่ละหลังนี่กลางวันมาก็เปิดหน้าต่างเปิดประตูแม่นบ่ล่ะพี่น้อง บางคนก็ออกไปเฮ็ดข้างนอก นอกบ้านครัวครัวมีนอกครัวอยู่ข้างนอกบ้านอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องอย่างอาหารตามซุ่งตามสั่งเขาก็ เฮ็ดในพื้นที่โล่งนะพี่น้องนึก นึกออกบ่แต่ว่าบ้านฝรั่งก็คืออากาศมันหนาว อากาศมันหนาวแล้วเขาปิดประตูปิดหน้าต่างเบิดน่ะนะพี่น้องจะมีจะมีเฉพาะอ่าเครื่องดูดอากาศ อย่างบ้านอย่างบ้านอีนางเนี่ยหลังน้อยหลังน้อยแคบๆเครื่องดูดอากาศก็น้อยๆพี่น้อง จะเฮ็ดอาหารไทยนี่อาหารไทยนี่ที่เนี่ย เหลือโตนพ่อใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่าบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดไปโลดอาหารบ้านเธอเธออยากกินเธอก็เฮ็ดไปอิหยังประมาณนั้น พี่น้อง บางฝรั่งบางคนนี่ก็คือบ่เอาเลยเดะ กลิ่นแรงกลิ่นเหม็นบ่เอาเลยเดะเขาบ่ให้เฮ็ดในบ้านเลยเดะ เนาะค่ะ ผัดกะเพรานี่นานๆทีเฮ็ดพี่น้อง อืม แซ่บขนาด เข้าอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง เนื้อนี่ก็ซื้อแช่แข็งมาคือกันนั่นล่ะ เนื้อก้อนหนึ่งก้อนยาว กิโลละ แพงอยู่เนื้อแต่ว่าอันนี้ไปซื้อมาช่วงมันลดราคา ปกติแล้วชิ้นหนึ่งชิ้นยาวนะ ประมาณเท่าแขนนี่ล่ะ สามร้อยสี่ร้อยกว่าโครน ตีสามร้อยสามร้อยโครน อันนี้รอบแต่ว่าอันนี้ที่ไปซื้อมาได้ ชิ้นละ ร้อยเก้าสิบเก้าโครน ชิ้นหนึ่งแบ่งกินได้หลายมื้ออันนี้นางก็ ตัดมา แบ่งมาเฮ็ดกะเพรานี่ชิ้นประมาณนี้ อืม อิ่ม <sighs> แล้วล่ะค่ะ อิ่มท้องแล้วพี่น้อง อิ่มท้องหนังตาก็หย่อนบัดนี้นะ ไปพักผ่อนละ เดี๋ยวจะ ค่อยมาตักใส่แช่ช่องฟรีซทีหลัง <sighs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะได้อคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย